วัง เพราะฉะนั้นข้าจะเข้าออกนอกในเวลาไหนก็ย่อมได้ ข้ารู้ดีว่าพระราชาเนี่ยจะไม่มีทางออกจากที่นี่ไป เมียข้าก็รักหลงไหล ที่ข้าใช้ยาสลบ รมให้มันสลบหลับไหลไปทั้งสองคน พระเจ้าศรีสัทธา พระเจ้าชัยสุริยา <laughs> ชื่อนี้จะโด่งดังมาก รัตนนครนะท่านยิ่งใหญ่ เมียของท่าน ก็คือเมียของข้า ลูกเป็นผู้หญิงผู้ชายนะข้าจะรับผิดชอบ ที่ข้าพาออกมานอกห้องนอนแล้ว เมียข้าไม่รู้เรื่องหรอก ข้าจะบอกว่าเมีย ของข้าจำปาแก้วอย่าได้น้อยใจเลย ข้าบังคับให้พระราชาจากไปพระราชาก็จากไปจริงๆแต่กูเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ข้าเป็นพ่อเด็กไม่ได้หรอกเพราะไอ้หมอนี่นะมันจะป้วนเปลี่ยนเข้าออกนอกในเพราะมันรู้ ว่าลูกของมันอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นกูตัดไฟตั้งแต่ต้นลมคืนนี้ข้าจะขวังทั้งเป็น ให้มันได้รู้กัน จะนำพามาพบกับท่าน สังเกตการอยู่ที่นี้ นั่งตั้งเกือบปีเหมือนกัน พระเจ้าชัยสุริยา พระเจ้าศรีสัทธา นี่มันพาพระองค์ออกจากห้องนอนแล้วในเวลาวิกาลซะด้วย พระเจ้า ศรีสัทธานั้นสลบไปแล้ว นี่ข้าจะทำอย่างไร ข้าพเจ้าหมดทางที่จะช่วยเหลือพระองค์ได้ เพราะคนของมันทั้งนั้น ข้าแอบอยู่เป็นปีแล้วนี่ ข้าไม่กล้าปรากฏตัว แต่อย่างน้อยนะข้ามีหลักฐาน ข้าเคยแอบเข้าไปพบพระราชา ข้าไปขอเอกสาร หนังสือสัญญาฉบับนั้น มาไว้ที่ข้า เพราะพระราชาถือเอาไว้หนึ่งฉบับ ฉบับนี้อยู่ที่ข้า แม้พระราชาจะตายไปแต่ข้าจะรักษาเอกสารไว้จนได้ ข้าเอาใส่หีบทองคำประดับเพชร เก็บเอาไว้มิดชิด เพราะข้าเองมาอยู่ลับๆล่อๆไม่มีใครรู้ความจริง แอบขโมยหีบมาบรรจุเอกสารสัญญาเอาไว้จนได้ ข้าจะติดตามดูมันเอาพระราชาไปไหน ดึกเดินดาวดับลงหลับกว่า และพาพระเจ้าพารามาป้าใหญ่ กุดลุ่มทันทีไม่มีใคร จะเงินได้ว่ามาราควังพระเจ้าธานี เอาคนเป็นไส้ลุ่ม กันต้ม นาท่านก็จมอยู่ใต้พระธรณีสิ ขันสัตรับอยากกลับมาทันที นอนหลับไม่รู้นอนคุชี ในทันทีเจ้าจำปาแล้วเจ้างามตามพัว ตั้งแต่หัวเช้า นะว่าพระเจ้าจอมไกลไปไหนนะ นะพี่จะบอกนะทองน้องจำปาพระราชากลัวพี่อย่างนี้ไป ไปซะแล้วล่ะนะ ไม่จริงหรอก จำปาแก้วท่านไปแล้ว พี่คงจะเข็นฆ่าพระราชา หน้าตาท่าทีเลยฉันพอจะรู้ คือพันนี้นะครับพูดกันตามหลักความเป็นจริงนะ ท่านก็บอกให้พระราชาไปพระราชาแค่ใครไปอยู่แล้ว ท่านก็คงจะหนีไปนั่นคือเรื่องและอีกอย่างหนึ่งพระองค์ได้ต่อรองว่าอยากให้เด็กมันออกมาจากท้องก่อนเพราะอย่างน้อยจะได้รู้ว่าหญิงหรือชาย ท่านอาจจะเข่นฆ่าประหารประหารก็ได้ ว่ากันพันนี้ ท่านเลงไงมันชัดเจนนั่นนะ พวกเราเนี่ยไม่เชื่อท่านก็แล้วกัน ข้าน่ะเสียใจที่จำปาแก้วตลอดทั้งไอ้เมืองไอ้สมอนะไม่เข้าใจไม่เชื่อข้า นี่ถ้าข้าไม่รักเด็กในท้องอ่ะ ข้าจะฆ่าให้ตายทั้งหมด คนเรามันต้องอยู่กันด้วยความเชื่อถือ อย่าเสียใจเลยจำปาแก้วยังไงพี่ก็รับรองเลี้ยงดูน้องเหมือนเดิม ลูกก็เป็นของพี่ ไม่บอกเด็กให้รู้เป็นเด็ดขาดว่าสายเลือดพระเจ้าศรีสัทธา กอดประคองน้องรักแล้วมาพักกาย นางร้องไห้ใจจะหลับ เธอรีบกลับมาคุยกัน จะเสียเดือนเสียดาวเมือง เราเสียเจ้าแผ่นดิน น้องเสียเดือนเสียดาวเจ้าแผ่นดินเหมือนสูญสิ้นชีวิต ปลิดชีพฉัน กอดพี่เมืองสมอผิด หญิงทวีความตื่นตัน จะคิดกันยากไรจะไหนดี พันนี้เล่นกันตรงๆจนไม่เชื่อพวก ก็พระนายทองคำมันอันธพาลอยู่แล้วอ่ะ ครับ ความจริงพระเจ้าที่ศรัทธานะพระองค์ทุกนายชยศยิ่งกรองมาแล้ว พอมาอยู่กับทึนก็มีลูกมีเต้ากันไว้คนหนึ่งอย่างน้อยทึนทำหน้าที่ถนอมทองถนอมใจนะ รักษากันโดยยา อย่างน้อยถ้าไม่แต่เด็กก็ใช้ยากันถ้ารักษา เดี๋ยวว่ามึงไม่ต้องสอนเลยน้องจำปาแก้วนะแกเป็นหมออยู่แล้วแหละหมอทันสมัย แต่ว่าถึงหมอทันสมัยก็อย่างน้อยเราจะต้องว่ากันโดยสมุนไพร มั่งเหมือนกัน ค่ะตรงนี้ฉันเข้าใจอะพี่ขวัญเมืองครับ ของร้อนแรงเพชรแรงอย่ากินเข้าไป ถ้าน้องไม่ลูกเต้ามันจะได้ออกมาจากทอง แล้วเชื่อว่าเราเนี่ย จะต้องพูดเรื่องจริงให้เด็กได้รับรู้
ว่ายักษ์หน่อยทองคำน่ะไม่ใช่พ่อของเด็ก
ครับแน่นอนครับ แล้วก็หลักฐานที่สำคัญน่ะมันมีอยู่หลักฐานนึง คือเอกสารสัญญาที่ได้ทำกันไว้ระหว่างประเทศ ระหว่างผู้นำ ระหว่างยักษ์ทองคำกับพระเจ้า ศรีสัทธานี่แหละเป็นหลักฐานที่สำคัญ สักวันหนึ่งหลักฐานนี้จะปรากฏ
แต่ตอนนี้ฉันหาไปทั่วแล้วนะ หลักฐานของพระเจ้าศรีสัทธานะไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ
ไม่มีจ้ะพี่ขวัญเมือง ถ้าจะเหลืออยู่ก็อยู่ที่ฉบับ ของนายทองคำที่มันถือไว้เป็นหลักฐาน
นายทองคำถือไว้เป็นหลักฐานกับหนึ่งฉบับ
ค่ะ
ถ้ามันไม่ทำลายเสียตรงนั้นก็คือหลักฐานแต่ว่าหลักฐานที่ชัดเจนคือผมนายขวัญเมือง กับนายสมอว่าแบบนั้นแหละ เราจะต้องทนุถนอมทองใช้ ดูแลน้องแล้วก็สักวันหนึ่งเราเป็นพยานสักขีที่ดี
ค่ะ
มึงกับกูอย่าคัดกันนะมอนะ พันปลื้ออย่าเที่ยวคัดกันอย่าเที่ยวเที่ยงกันเรื่องศาสนาพุทธกับอิสลาม อย่าเที่ยวรบกันเป็นเด็ดขาด นะ ว่าพระครูไม่ดีมั้งพระครูขี้คลานมั้งอย่าแรงทีหลัง ขี้คลานเพื่อมึงลองคิดเลยว่าสร้างโบสถ์ได้สร้างกุฏได้สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนสร้างโรงธรรม เห็นไหม สร้างจังหูนะ สร้างสุ่มตู้ห่อระฆัง ที่ในวัดนั้นเต็มไปด้วยไม้ดอกไม้พ้นนะแล้วพระเราขี้คลานเปลือมึงเห็นไหม ไม่คลานพระเรา เจ้าชายสิทธัตถะโน่นะท่านเป็นพระราชามาก่อนท่านเป็นเจ้าชายมาก่อนท่านมีเมียแล้วท่านมีลูกแล้วท่านออกจากวังมาโกนผมโกนคิ้วแล้วท่านบวชกินพออิ่มนุ่งพออุ่นลองคิดแล้วว่าเก่งไหม ท่านมาปฏิบัติธรรมสอนประชาชนจนทั่วโลก ว่าศีลธรรมอย่างไรคุณธรรมอย่างไร ศาสนาพุทธเผยแผ่ไปไกล นี่คือความ ไม่ขี้คลานของพระเราใช่ไหมเท่านี้ยังไม่พอมึงสังเกตเลยว่า กล้องในวัดนะหุ้มช่องนา นะ มันผิดกับกลองแขกตามสู่เรา แค่กระรุมกลองนาเดียวแสดงว่าแค่ขี้คลานว่าใช่ไหม ไม่คลานเลยกับต้องหุ้มกลองกรอบกลองนาเนี่ย นี่คลานไม่ใช่มึงหุ้มกลอง นาเดียว ไอ้นั่นมึงแรงกูเข้าใจเพราะมันที่หุ้มไม่ได้ตรงนาเป็นเพราะนั่งไม่พอ อ๋อนั่งไม่พอนะ <laughs> นักวิชาการโดทหารมีบทบาทสูง ตอบดุยดุยตอบเหลือเหลือ นั่งไม่พอไอ้พี่ว่า ใช่มึงไม่ตอบว่า กลองแขกกลองอเมริกันนะ กลองควารัง กลองกาเรียง กล้องคนไทยกล้องผาหมามันไม่เหมือนกันเพราะวัฒนธรรมในการสร้างรูปแบบมันไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับพระเราพระแขกพระเนี่ยไม่เหมือนกัน บ้านกับหลังคาไม่เหมือนกันนะ เราต้องแล่งพนันนะ พูนวัดนะจะอุ้มช่องหน้า นะแต่ว่ากลองแขกก็อุ้มหน้าเดียวเพราะว่านี่วัฒนธรรม ตอบพนันต่อยทุก มาเที่ยงกับครู ตอบได้พลือนั่งไม่พอ ก้าวสุนัตตัดกันคนขาข้อมือขาข้อมือมาตั้งแต่ว่ารู้ซ้ำไม่น้อย ไม่ได้ทักหน้ากลองที่อ๋อฮีมามันเลยเล็กพนันเอาเจ็บแม่พิษแล้วกูอะไรกันพี่สมอแต่ตองศาสนาเลยพนัน นะว่าเราตัดดอกหุ้มครองเลยพนันเสียเลยพนันฉันขอร้องอย่าโวยวายโอ้เสียใจพนันเสียใจแรงเอาแค่โกรธละเดียน แต่ว่าไม่เตรียมพลึมว่าเราก่อนว่าเราปลาขี้ครานกูไม่นอนแล้วคืนนี้ คลาดแล้วกูคลาดแล้ว เสียแล้วกูเสียแล้ว นี่ว่าสามอพี่น้องก็ไม่ได้ว่าแขกทั้งหมด แขกอย่าได้เสียใจแล้วแขกอื่นเราถือว่าดีพี่แต่แขกไอ้หม้ออุบาทมันโดนจะมั่งก็ดีเหมือน จะดีมาเกินไปเสียแล้วไอ้กวาดเมือง เราเล่นกับมันดีๆนะว่าโมเราจะตัดดอกหุ้มกล่อง เราเข้าสู้นั้นเราทำพิธีทางศาสนามันไม่ใช่ตัดหุ้มกล่องที่ที่มามันเลยพนันเกินไปเสียแล้ว แม่เช้าจนว่าคนตื่นเม็ด ไล่ขึ้นแล้วโกจองจะดานก็รับกันไม่แล้วเนี่ย ที่ไม่รับกันหนังซึมมัดแล้วพอนั่งเคียงเขาว่าไม่ล็อกไอ้หมอยันเอาทีเดียวตื่นชาติ ได้เตะเลย เจ้าไปตั้งสนามเลยตาย กระทำใช่ไหมนี่ก็คัดกันแล้วรบกันบ่อยไม่ยำทำไรกัน ไปเลยจะนั่งนอนก็ไม่รับขับแขนใจสงสารใหญ่ จำปามาราศี ยิ่งรื้อใหญ่สบายดี นะกูจะล้างชีวีอีจำปา แล้วกูก็เบื่อเหมือนกันนี่คือปัญหา สำหรับไหนใครซ้อนรอนุรา มาซ้อกาหนังศพ ที่ลุ่มศพเจ้าแผ่นดิน โอ้พระเจ้าที่ศรัทธา เป็นขวัญใจฐาน ทุนกระหม่อม
จะจัดการอย่างไรไม่สมใจทวิน แก้ปัญหาแล้วไม่ได้น้ำเนตรไหลหลดริน เราอยู่กินที่นี้ก็คงจะมีภัย อยู่ไม่ได้ซะแล้วล่ะไกรสอน ข้าจะต้องกลับบ้านข้า ข้าจะต้องไปหาชนิดาพรเมียรักของข้าตลอดทั้งพี่สาวที่มีชื่อว่าหนูฉิม แล้วแต่ข้าจะไปอยู่ได้ยังไง ในเมื่อชัยยศได้กระทำการบริหารราชการแผ่นดินด้วยลักษณะเผด็จการ กุมอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างนี้ข้าจะทำยังไง ชนิดาพรเมียข้าตลอดทั้งพี่ฉิม และวงศาคณาญาติของเรา จะอยู่กันได้ไหมจะมีชีวิตกันหรือเปล่า ข้ามาอยู่ตั้งปีกว่าแล้วมืดบอดไปหมดข่าวสารอะไรข้าก็ไม่ได้รับ ข้าเห็นเหตุการณ์การกระทำของยักษ์ ทองคำและของนายชัยยศจนละเอียดถี่ยิบ ข้าแอบบันทึกเอาไว้ใส่ไว้ในเอกสาร แล้วข้าก็ใส่บรรจุไว้ในหีบทองคำประดับเพชร บัดนี้ข้าเองก็ ถือว่าหลักฐานนี้สำคัญมาก ข้าจะพาหลักฐานนี้ไปเก็บเอาไว้เป็นความลับ สายเลือดพระเจ้าชัยสุริยาหญิงหรือชายก็ตามออกจากท้องจำปาแก้ว บรรลุนิติภาวะ ข้าจะเอาเอกสารไปให้เห็นเป็นสักขีพยาน ว่าเด็กคนนี้เป็นสายเลือดพระเจ้า ศรีสัทธา วันนั้นไม่ใช่วันนี้จะต้องใช้การเวลาเกือบ20 ปีถึงเด็ก จะบรรลุนิติภาวะได้ เอกสาร สำคัญ นั่นเม็ดเสร็จ หีบทองคำประดับเพชร เม็ดใหญ่ๆจากแต่ดอยป้าจันในทันใดละเลยรีบไปชนบทปรากฏกาย เอ้ยปรากฏกายเลยรีบไปชนบท นะปรากฏกาย ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่า พันนี นางเป็นหญิงไม่ เศรษฐินีพันนี อดีตก็เคยเป็นเมียทหาร ความขัดแย้ง จึงทำให้สามีสูญเสียชีวิตไป นางเป็นไม้มาจนถึงทุกวันนี้ ในที่สุดไกรสอนก็มาปรากฏตัว ชาวจังหวัดโพธิ์ทอง น้องพันนี บ่าวน้องพันนี ชาวจังหวัดโพธิ์ทองน้องพันนีตอนรับพี่ไกลซ้อน ไม่ต้องไปนอนไหน เรื่องทั้งไล่ น้องได้เข้าใจไม่เป็นไรนะพี่น้อง น้องไม่ให้ไปเลย น่าอยู่ที่นี่น้องพันนีจะรับใจ น้องยังเป็นยิ่งไม่นะพี่นะ น้องรักใจเปิดเผย แต่ตั้งแต่พวกน้องตายน้องพันนี้ก็ไม่เคยคาดคู่เชย น้องไม่เคยจะรักใคร พอเงินคนนี้แล้วคนที่ชื่อไกรซ้อน ที่พี่ย้อนมา ไกรซ้อน ต่อไปนี้จะไปไหน กวางพันนี้แล้วบอกว่าพี่ดีใจแล้วไม่เป็นไร แล้วพี่ขอบใจน้องนี้ พี่ขอบใจมากนะ พี่ไม่นึกไม่คาดฝันเลยว่าพันนีจะรับรองคนที่มันผิดกฎหมายอย่างพี่ พระรัฐบาลคงจะรับรองพี่ไม่ได้อยู่แล้ว ประกาศจับตายละพี่นะ เขาบอกว่าพี่ไกรสอนหายสาบสูญไปอ่ะ อย่างน้อยพี่ไกรสอนจะมีส่วนในการประหัตประหารปลงพระชนม์พระเจ้า ศรีสัทธา ตอนนี้ได้จับกุมพี่ ชนิดาพรกับพี่ฉิมไปขังไว้ ครับนี่เป็นข้าวครับ เพราะว่าเนื่องจากนักเรียนนักศึกษาปัญญาชนมันกัดการประท้วง ที่ในการประท้วงอันนี้น้อง พี่อินแก้วไม่ออกเลย มันมีผลสะเทือนไปทั่วแผ่นดิน เพราะว่านักเรียนนักศึกษาปัญญาชนเนี่ยเขามีความรู้ ลูกเต้าชาวบ้านประชาชนที่พ่อแม่เป็นเกษตรกรเป็นกรรมกรเนี่ยเป็นข้าราชการ ที่รักสถาบันกษัตริย์ เขาก็ได้ชุมนุมเรียกร้องบอกว่า ต้องรับผิดชอบในการตายของพระเจ้าศรีสัทธา อย่างน้อยศพอยู่ที่ไหนถ้าถูกหลบลงประชน ทีนี้ถ้าว่าให้ทราบสูญเข้าป่าไปโดยการวิกลจริตก็จะต้องนั่งทำหน้าที่ติดตามจับตาพาเข้าวังมาปรากฏพระองค์จนได้ ฉะนั้นแล้วรัฐบาลตลอดถึงนายชัยยศ
มันเอาหูไปหน้าเอาตาไปไหนมันถือว่าเลวก็เลวไป มันดีดากันเลือกขืนเนี่ยแรงกันตรงไปตรงมาเพราะมันได้รับตำแหน่ง ทีนี้นี่แรงกันตรงๆชาวบ้านประชาชนเขาเครียดเขาแรงเขาสุบสิบนินทาประนามกันนะกันมาโดยตลอด เขาถือว่านายชัยยศน่ะน่าถือใจขด กลุ่มพวกนี้นะมันดีดากันใหญ่โต ตอนนี้มันก็เขียนรัฐธรรมนูญเขียนกฎหมายขึ้นมาพันพืชเสียมันจะให้มีการเลือกตั้ง ทีนี้พอมีการเลือกตั้งมันก็สร้างพรรคการเมืองและส่งคนของมันลงมา แล้วเชื่อเลือกเกินว่ามันจะลอกลวงมอมเมาประชาชนโดยการใช้เงินวันเข้าไปใช้เหล้ายาปลาปิงแล้วแน่นอนเลือกเกินกับมันจะใช้ทางอิทธิพลมืด ปืนผ้าหน้าใหม่บังคับชาวบ้านประชาชนในเลือกโมมันประชาธิปไตยแบบนี้ก็คือประชาธิปไตยภายใต้ปากกระบอกปืนภายใต้อำนาจเถื่อนอิทธิพลโหดครับเพราะพระราชามันยังทำอะไรได้แล้วนับประชาไรประชาชนที่มันจะบังคับทางบ้านทางเมืองไม่ได้
เสียงประณามว่าอย่างนั้น
ครับประชาชนเขาแรงกันทั่วโลกครับ ผมอ่านหนังสือพิมพ์ควังข่าวแต่ไม่ใช่ว่าเราจะอ่านทั้งหมด เราก็ควังคอลัมน์ต่างๆอ่านคอลัมน์ต่างๆที่เขาค้อน